ก่อนเข้าชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีงบ หนึ่งพัน บาท สามารถบูชาพระหลวงพ่อรวยรุ่นไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง จะเป็น สิบ รุ่นนะครับ ที่ราคายังไม่ถึงพันบาทนะครับ และมีพุทธคุณที่ดีนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับ คือเหรียญชนะจนปี ห้าหก นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกันสองบล็อกนะครับ นั่นก็คือบล็อกไก่คู่นะครับ จัดสร้าง สามพัน เหรียญนะครับ และเป็นบล็อกตัวหนังสือ แต่วันนี้จะมาพูดถึงบล็อกตัวหนังสือนะครับ เพราะราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท จะมีเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ ให้เลือกเล่นกันนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เก้าร้อย บาทนะครับ ถึง หนึ่งพัน บาท ต่อมาเหรียญที่สองนะครับ จะเป็นเหรียญรวยๆเฮงๆนะครับ เหรียญรวยๆเฮงๆนี่จะออกปี หกสิบ นะครับ ก็จะมีเป็น บล็อกหนึ่งกับบล็อกสองนะครับ แต่สำหรับผมถ้าแนะนำผมจะแนะนำให้เก็บเหรียญบล็อกหนึ่งเท่านั้นนะครับ บล็อกไก่หางฟู หรือเรียกว่าบล็อกแรก เหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์มากมายนะครับ รถไฟชน รถคว่ำนะครับ ก็จะดีเด่น ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย อีกทั้งราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ปัจจุบันเล่นหาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญบล็อกแรกนะครับ เหรียญอายุวัฒนมงคลปี หกสิบ นะครับ ก็จะมาแนะนำเป็นเหรียญเนื้อทองแดง เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นนะครับ ในวาระครบอายุ แปด รอบของหลวงพ่อรวยนะครับ ในวาระอายุครบ เก้าสิบหก ปี จัดเป็นเหรียญที่รูปแบบสวยน่าสะสมนะครับ ก็จะมีบล็อกหลักๆ นั่นก็คือบล็อกยันขาดและยันเต็มนะครับ ให้เลือกเล่น ราคาเล่นหาทั้งสองบล็อกก็จะยังไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ ปัจจุบันเล่นอยู่ที่ประมาณองค์ละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับผม สี่ นั่นคือเหรียญรวยมหามงคลนะครับ ปี ห้าเก้า สำหรับเหรียญรวยมหามงคลนะครับ ก็สร้างในวาระเลื่อนสมณศักดิ์ปี ห้าเก้า ถือเป็นเหรียญที่น่าเก็บบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต นะครับ สำหรับท่านที่บูชานะครับ ก็จะพบแต่ความร่ำรวยนะครับ ตามชื่อรุ่นรวยมหามงคลเลย ปัจจุบันเล่นหากันเหรียญละ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ สำหรับเหรียญเนื้อทองแดง ต่อมาจะเป็นเหรียญเสมารวยเจริญสุขนะครับ เหรียญนี้สร้างปี ห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อรวยเต็มองค์ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ ส่วนด้านหลังเป็นอักขระยันต์อันศักดิ์สิทธิ์ ปลุกเสกอธิษฐานจิตในพิธีกรรมที่ดีนะครับ มีอานุภาพโดดเด่น ด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด จึงควรค่าในการบูชาอย่างมาก ปัจจุบันเล่นหากันอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ปีห้าแปด เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยนะครับ เลื่อนจากพระครูสุนทรธรรมนิวิตเป็นพระมงคลสิทธาจารย์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท สำหรับเหรียญเนื้ออัปปาก้าเนื้อทองทิพย์นะครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญกฐินยืนนะครับ ปีห้าเก้า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่น่าสะสมเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากสร้างในโอกาสอันเป็นมงคลนะครับ ที่ วัดตะโกนะครับ ได้รับกฐินพระราชทานในปีห้าเก้า ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อรวยนะครับ ในท่ายืนเต็มองค์ เหรียญรุ่นนี้เล่นหายปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญรวยรับทรัพย์นะครับ หรือเหรียญมังกรคู่ปีหกหนึ่ง เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถึงจะเป็นเหรียญที่ไม่ทันหลวงพ่อ แต่ถือเป็นเหรียญที่ ครบองค์นะครับ เพราะด้านหน้ามีหลวงพ่อรวย ด้านหลังมีปีเสียคู่และองค์พระพุทธ ถือเป็นเหรียญที่มงคลน่าสะสมนะครับ อีกทั้งราคายังไม่แพง พุทธคุณดีเด่นด้านโชคลาภและเมตตา สำหรับเนื้อทองแดงรมดำ กระไหล่ทอง กระไหล่เงิน ราคายังไม่ถึงพันนะครับ ปัจจุบัน ราคาเล่นหาก็อยู่อยู่ที่ทองแดงจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ถึง สี่ร้อย บาทนะครับ กระไหล่เงินกระไหล่ทองจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญเสมารวยมหาเศรษฐีนะครับ เก้าสิบสี่ เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศห้าสิบแปด เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อและราคายังเบา นะครับ ถือเป็นอีกเหรียญหนึ่งสำหรับคนงบน้อย ที่อยากจะมีเหรียญพุทธคุณสูงและทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ราคาเล่นหาปัจจุบัน สองถึงสามร้อย บาทนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับจะเป็นเหรียญชนะมาร สำหรับเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อท่านตั้งใจปลุกเสกนานถึงสามวาระ ในวาระแรกนะครับปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อ นะครับ ในกุฏิหลวงพ่อเลย พร้อมกับเหรียญและ พระบูชารุ่นกฐินปีห้าแปด วาระที่สอง ปลุกเสกในพิธีบูชาพร้อมยอดฉัตรนะครับ ที่วัดตะโก วาระที่สามนะครับ ณ อุโบสถวัดตะโก สำหรับสิบเหรียญที่ผมบอกมานะครับ ก็ ยังมีเหรียญรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่วันนี้ ผมก็พามา ให้ดูแค่สิบเหรียญที่ส่วนตัวผมเองชอบนะครับ และเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยๆ นะครับ ฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ